สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูโจทย์ กฎลูกโซ่ที่ได้จาก ทางบ้านที่ส่ง inbox มาในแฟนเพจนะครับ ก็ ข้อนี้เขาบอกว่า y เท่ากับ u กำลังสองลบ สาม x บวก หก และ u เท่ากับ สาม x กำลังสองลบ สี่ x ลบ หนึ่ง ก็คือ y เป็นฟังก์ชันของ u และ u เป็นฟังก์ชันของ x อีกทีหนึ่งเนาะ จงหา dy by dx โดยใช้กฎลูกโซ่ ลืม ลืมเขียนไปว่าในโจทย์เขากำหนดว่าให้หาโดยใช้ กฎลูกโซ่เนาะ ถึงเขาไม่ไม่บอกว่าต้องใช้กฎลูกโซ่ แต่เราก็ต้องใช้อยู่ดี <laughs> เพื่อให้ได้คำตอบนะครับ ไม่งั้นก็จะยุ่งยากวุ่นวายกว่าเดิม เพราะถ้าเราไม่ใช้กฎลูกโซ่ก็คือต้องนำค่า y เท่ากับเอ้ย u เท่ากับ สาม x กำลังสองลบ สี่ x ลบ หนึ่งเนี่ย แทนค่าตรงนี้ และแทนค่าตรงนี้ ซึ่งก็จะทำให้สมการยาวเฟื้อยเลย เพราะตรงนี้ก็ยกกำลังสองด้วยเนาะ ก็ จะยุ่งยากวุ่นวาย เพราะฉะนั้น ก็เลยใช้ dy by dx นะครับ โดยใช้กฎลูกโซ่อ่ะ <laughs> โอเค อืม ก็ dy by dx เลยที่เราต้องการหานะครับ กฎลูกโซ่ก็คือ อย่างอันเนี้ย y เป็นฟังก์ชันของ u และ u เป็นฟังก์ชันของ x แต่เราต้องการ y ไปหา x เนาะ ก็เขียน y กับ x แยกกัน ก็ dy by อะไรสักคนหนึ่ง แล้วก็ by dx อย่างนี้เนาะ กฎลูกโซ่มาถึงเขียนรออย่างนี้ไว้ก่อนเลย เพราะมันคือตัวเดียวตัวเดิม หลังจากนั้นตัวที่มาใส่ตรงนี้ก็คือตัวเดียวกันนะครับ มันจะได้ตัดกันได้ จะได้ อ่า ต้องเป็นตัวเดียวกันเสมอตัวของกฎลูกโซ่อ่ะเน้นย้ำหลายๆทีเลย เพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่าจะใส่ใคร ก็จะเห็นว่าในโจทย์ y ฟังก์ชันของ u เพราะ เพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องใส่ u เนาะ ก็เป็น du และ du อย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเช็คต่อว่า u เป็นฟังก์ชันของ x หรือยัง ถ้าเขายังไม่ใช่ฟังก์ชันของ x เราก็ต้องส่งต่อตรงก้อนนี้ให้เป็นกฎลูกโซ่ต่อไป เพราะมันสามารถเขียนลูกโซ่ซ้อนได้หลายตัวเนาะ โอเค ก็ แทนค่าเลยครับ d by du y คือใครครับ ก็คือ u กำลังสอง ลบ สาม u บวก หก คูณกับ du by dx u คือใครครับ ก็คือก้อนนี้เนาะ สาม x กำลังสอง ลบ สี่ x ลบ หนึ่ง นะครับ จากนั้นทำการดิฟของแต่ละคน ดิฟของอันนี้ก็ by du อยู่แล้ว ก็ดิฟปกติ ดิฟกระจายเข้าไป ดิฟ u กำลังสองก็ได้ สอง u ก้อนแรกตรงนี้ได้ สอง u นะ ดิฟลบ สาม u ก็ได้ลบสาม ส่วนดิฟค่าคงที่ได้ศูนย์อยู่แล้วเนาะ ดิฟหกได้ศูนย์ก็ไม่ต้องเขียน จากนั้น ก้อนนี้บ้างนะครับ ดิฟ สาม x กำลังสอง by dx ก็ได้ หก x เนาะ ดิฟลบ สี่ x ก็ได้ลบสี่ ดิฟลบหนึ่งได้ศูนย์ โอเคเนาะ ทีนี้ บรรทัดนี้ยังตอบไม่ได้เนาะ เพราะว่า มันยังติด u อยู่ มันต้องถ้า by dx ก็คือต้องทำทุกอย่างในนี้ให้กลายเป็น x เพราะนั้น ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะแทนค่าตัวนี้นะครับ แต่ว่า ไอ้ตัวเนี้ยดึงเลขสองออกมาได้ เพื่อจัดรูปให้สมการอยู่ในรูปอย่างง่าย ไม่จำเป็นต้องคูณกระจายให้มัน เบ็ดเสร็จ อะไรให้มันกระจายที่สุดไม่ต้องนะครับ เขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็พอ เพราะนั้น บรรทัดต่อมาเดี๋ยว ขอดึงตัวร่วมออกก่อนแล้วกันเนาะ ก็ได้สองคูณ สาม x ลบสอง แล้วคูณกับก้อนนี้เนาะ เพราะฉะนั้น dy by dx เลยมีค่าเท่ากับ สองคูณ สาม x ลบสอง แล้วคูณกับก้อนข้างหน้าเมื่อกี้ มันสลับที่กันได้เนาะ เพราะการคูณ สอง u ลบสาม จากนั้น สองคูณ สาม x ลบสอง ไม่ต้องทำอะไร เราจะทำการแทนค่า u เข้าไปแล้วนะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็น ปีกาตัวใหญ่เลย ก็เป็น สอง คูณ u แทนค่า u เข้าไป u ก็คือ สาม x กำลังสองลบ สี่ x ลบหนึ่ง สาม x กำลังสองลบ สี่ x ลบหนึ่ง แล้วก็ลบสาม ตัวเดิมตัวนี้นะ แล้วปิดวงเล็บ จากนั้นข้างหน้าก็ลอกไว้เหมือนเดิม สองคูณ สาม x ลบสอง ทีนี้ในวงเล็บตัวนี้คูณกระจายเนาะ สองแปะอยู่ข้างหน้าก็คูณกระจายสามพจน์เลย สองคูณ สาม x กำลังสองก็ได้ หก x กำลังสอง สองคูณลบ สี่ x ก็ได้ลบ แปด x สองคูณลบหนึ่งได้ลบสอง อ่ะเขียนไป ได้ หก x กำลังสอง ลบ แปด x ลบสอง แล้วก็ลบสามตัว นี้นะ ดึงออกมาเฉยๆ ก็เคลียร์ตัวเลขให้เรียบร้อย ก็ได้ สองคูณ สาม x ลบสอง คูณกับ หก x กำลังสอง ลบ แปด x ลบห้า ก็เอาแค่นี้ก็พอนะครับ ไม่ไม่ต้องไป ฝืนแยกสองวงเล็บก็ได้ <laughs> เอาแค่นี้ก็พอ แค่นี้เขาเขาก็ให้คะแนนเต็มแล้วครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ